คนกลุ่มนี้พลังงานนี้ต้องการอะไรจากคุณ ทำไมเขาถึงวอแวคุณไม่เลิก พลังงานกลุ่มคนกลุ่มนี้หรือพลังงานเหล่านี้ต้องการอะไรจากคุณ ทำไมถึงวุ่นวายและวอแวกับคุณไม่เลิก มาดูพลังงานหลัก มาสเตอร์บุญเนาะ มาสเตอร์บุญ หมอบุญ นักอ่านไพ่บุญ ทำงานอิสระ อืม องค์กรอิสระนะจ๊ะ ไม่ได้ขึ้นตรงต่อมนุษย์ตนใด มนุษย์ใดทั้งสิ้น ดังนั้นหากใคร เอ่อ จะใช้บุญ เออ ต้องมั่นใจว่าคุณจ่ายเงินเดือนให้เรา อืม ถ้าคุณไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้เรา คุณไม่ได้มีสิทธิ์ มีอำนาจใดๆมาใช้เราทั้งสิ้น พลังงานหลัก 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 พลังงานนี้ พลังงานหลัก พลังงานนี้คือใคร พลังงานหลัก เวลาทำไพ่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ สนองนี้ตัวเองอะ เออ ไพ่ซันเนาะ ไพ่ซัน อ่า ไพ่ตัวตน The Sun ตัวตนของพลังงานหลักคุณเป็นพลังงานที่สดใส พลังงานล้นเหลือ Energy ล้นเหลือมากๆ ช่วงนี้ ค่อนข้าง hyper เออ เป็นสาย hyper ไม่อยู่นิ่ง สายเดินทาง อ่า สาย Enjoy สาย Enjoy สายเดินทาง เป็นพลังงานที่ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบเดินทางท่องเที่ยว มีพลังงานที่ล้นเหลือมากๆ ช่วงนี้ High Vibration เนาะ The Sun พลังงานสูง พลังงานหลัก ค่อนข้างเป็นคนที่ดูอ่อนกว่าเยาว์เนาะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม หน้าคุณจะดูเด็ก หน้าคุณจะดูเด็กมากๆ เด็กจนคนไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคุณอายุเท่าไหร่ บางคนคิดว่าคุณอายุแค่ยี่สิบต้นๆเนาะ <laughs> บางคนคิดว่าคุณอายุแค่ยี่สิบต้นๆ ราศีลัคนาเด่นไปที่ไฟ อ่า วันอาทิตย์ ให้หกเหรียญ โอ้ พลังงานแห่งการช่วงนี้เนาะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะอวยเท่าไหร่ แต่ไพ่มันออกมา <laughs> พลังงานของคนที่ชอบมีคนมาขอความช่วยเหลือเนาะ เออ พลังงานคนคุณเหมือนอยู่ในกลุ่มของคนที่เต็มไปด้วยคนที่เขาแบบ อ่า ขอนู่นขอนี่อ่ะ เต็มไปด้วยกับคนที่เหมือนแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พลังงานคุณเป็นพลังงานแห่งการ giver เออ giver บางครั้งก็ giver เกิน giver เกินไป ไพ่ Emperor อ่า ใช่ รู้แล้วว่าทำไมคนกลุ่มนี้เขาถึงวอลแวร์กับคุณเห็นไหม ไพ่ Emperor ไพ่ของความเป็นผู้นำเนาะ ไพ่ของความที่มีพลังอำนาจในตัวเองเต็มเปี่ยม อ่า เป็นพลังอำนาจของตัวเองเต็มเปี่ยม มีความเป็นผู้นำ มีวุฒิภาวะสูงมาก แต่บุคลิกเนี่ย ภายนอกคือดูเด็ก คนจึงคิดว่าคุณเป็นเด็ก แต่จริงๆแล้วข้างในคุณ Emperor และหกเหรียญ คุณเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะมากๆ คุณเป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำ บางคนเป็นเจ้าขององค์กร เจ้าของธุรกิจ อ่า บางคนก็คือเป็นผู้นำตัวเอง เออ แล้วคนอื่นอยากมาตามเนี่ย หกเหรียญ บางคนเขาเห็นว่าคุณอะ คืออยู่ในจุดที่เป็น Emperor ไง เป็นผู้นำ เป็นผู้ให้ Giver มาก ให้มากๆ ดังนั้นคนที่รายล้อมคุณเนี่ย ไพ่หกเหรียญ จึงเต็มไปด้วยคนที่มาร้องขอ อืม มาร้องขอความช่วยเหลือ อ่า มารับแหละ พูดง่ายๆ มารับมาเอา เออ เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะอยู่ในจุดที่สามารถให้ได้ แล้วคุณดูแบบ Emperor อ่ะ เออ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่แบบปกครองตัวเอง เออ นั่นแหละ ใช้คำนี้ดีกว่า ปกครองตัวเอง ปกครองตัวเอง เป็นอิสระอธิปไตย อืม มีความเป็นอธิปไตย มีความเป็นแบบเจ้าของชีวิตตัวเอง เจ้าของอาณาจักรพื้นที่ของตัวเอง เออ ไม่มีใครสามารถมาควบคุมและบงการ manipulate คุณได้เลย เพราะคุณอยู่ในจุดที่ควบคุมทุกอย่าง โดยเฉพาะกับตัวเอง พลังอำนาจ power คุณเลือกที่จะให้หรือไม่ให้ใครก็ได้ พลังงานของคุณ คุณจะให้หรือไม่ให้ใครก็ได้ ไพ่หกเหรียญเนี่ย ตัวตนเนาะ มีธาตุดินเนาะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็โดดเด่นไปที่ราศีเมษลัคนาเมษ วันอาทิตย์ อ่า วันอังคาร ทำไมเขาคนกลุ่มนี้ถึงวอลแวร์กับคุณไม่เลิก อ่า ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงวอลแวร์คุณไม่เลิก บางคนเขาอยู่ในจุดที่เขาอาจจะเป็นลูกน้องคุณเนาะ ใต้บังคับบัญชาของคุณว่าง่ายๆ ดังนั้นเขา เขาไม่สามารถเดินออกไปได้อะ เออ คือหน้าที่ของเขาคือการที่ อ่า ต้อง support คุณบางอย่าง เออ บางอย่างนะ ใช้คำว่าบางอย่าง Emperor ไม่ใช่ว่า เออ จะไม่ต้องมีลูกน้องเลย จะไม่ต้องมีแบบว่า คนรายล้อมเลย ว่าง่ายๆ บางคนก็คือเขาอยู่ในจุดที่เขาเป็นลูกน้องคุณอ่ะ อืม เขา เขาต้องอยู่อ่ะ <laughs> ขำด้วยเนาะ เหมือนแบบว่า ก็ต้องอยู่อ่ะ <laughs> ขำอ่ะ จัสมิน ทำไมคนกลุ่มนี้เขาถึง อ่า วุ่นวายวอแวร์กับคุณไม่เลิก อ่า วุ่นวายวอแวร์กับคุณไม่เลิก พลังงานตรงถึงค่อยรับนะ ถ้าพลังงานไม่ตรงไม่ต้องเอาไป ไม่ต้องเอาไปเลย อ่า ไพ่หกเหรียญคือพลังงานของบางคนก็คือ อ่า โค้ช ครูอาจารย์ เออ อยู่ในจุดที่เป็นผู้ให้ผู้สอน เป็นผู้ให้ผู้สอน บางคนเป็นเจ้าของ เจ้าของโรงเรียน ผอ.เนาะ ผู้อำนวยการ อะไรอย่างเงี้ย ที่เกี่ยวข้องกับการให้การสอน การโค้ช สองดาบ ทำไมคนกลุ่มนี้เขาถึงวุ่นวายและวอแวร์กับคุณไม่เลิก Chariot ทำไม อ๋อ ใช่ คือคนบางกลุ่มเขาต้อง เป็นหน้าที่ protect ปกป้องคุณอะอืม Chariot คือพลังงานของบางคนก็คือมีพลังงานของอ่าผู้พิทักษ์ผู้ดูแลเนาะผู้พิทักษ์ผู้ดูแลนักรบอ่าแล้วเป็นนักรบแบบแสงสว่าง คนที่คอย protect พลังงานคุณ Chariot มากับ The Sun ตำแหน่งเดียวกันเดะ เขาเป็นผู้พิทักษ์คุณ เขาเป็นนักรบแสงสว่าง ที่ต้องคอย protect และปกป้องพลังงานคุณ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถไปไหนได้ เขาต้องดูแลคุณ อ่า ว่าง่ายๆบางคนเนาะ อ่า บางคนเขาอยู่ในจุดที่เขาต้องดูแลคุณอ่ะ เออ ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานหยางนะ อ่า พลังงาน masculine ที่เขามีหน้าที่ คอยดูแล คอย protect คอยปกป้องคุณเนาะ อ่า ทีมเทวดาผู้พิทักษ์ ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานเนาะ ทีมเทวดาผู้พิทักษ์เนี่ย เออ จะคอยดูแลและปกป้องคุณ แล้วก็จะมีบางกลุ่ม อู้ Empress ทำไมเขาถึง วุ่นวายวอแวกับคุณ เพราะคุณคือ Empress อะ พลังงานหลัก Empress เนาะ อ่า พลังงาน Empress คือพลังงานของความแบบความอ่อนโยนน่ะ แล้วมาตำแหน่งหกเหรียญด้วย คือแบบโอ้โห พลังงานแบบ คุณแม่ พลังงานแห่งการให้ดูแล take care เออ คุณแม่ คุณแม่น่ะ พลังงานทั้ง Empress ทั้งหกเหรียญ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ทำไมเขาวุ่นวายวอแวไม่เลิก ไม่เลิก บาง บางคน บางพลังงาน บางกลุ่ม เนาะ เขาคิดว่าคุณคือแม่ของเขา Empress ชัดมาก คนบางกลุ่มบางพลังงาน เขาคิดว่าคุณคือแม่ของเขา ดังนั้น เขาจึงไม่ไปไหน เออ เขาคิดว่าคุณคือแม่ แล้วก็ พลังงานคุณเนี่ย สามารถปกป้องเขาได้ด้วย เออ มีทั้งพลังงานที่ปกป้องคุณด้วยนะ แล้วก็มีพลังงานที่เขาอยู่ภายใต้การปกครองการปกป้องของคุณอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมันปลอดภัย เออ ทั้ง Empress ทั้ง Emperor มาด้วยกันเนาะ พลังงานตัวพ่อตัวแม่ ที่แบบว่ารู้สึกว่าอยู่รายล้อมแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นคง เขาก็เลยเนี่ย เขาก็เลยอยู่ อยู่รอบๆคุณเนี่ย เขาก็เลยไม่ไปไหน อืม เขาก็เลยไม่ไปไหน Lover แล้วก็มีบางพลังงานเนาะที่เขา อ่า เขารักคุณ เออ พลังงานบางพลังงานนะ อ่า ที่เขารักคุณ เออ ขยาย Lover หน่อย มีบางพลังงาน เออ ที่เขารักคุณแหละ อืม เขาก็เลยไม่ไปไหน <laughs> หกดาบ ทำไมเขาถึงวุ่นวายวอแวกับคุณไม่เลิก ไพ่หนึ่งถ้วยเนาะ เออ เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมัน มันสบายใจนะ บางกลุ่มอ่ะ คือบางกลุ่มเขารู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานดีๆ แม้ว่าคุณจะไม่ได้พยายามเลย แม้ว่าคุณจะแค่ใช้ชีวิตของตัวเองและอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่เขารู้สึกว่า เออ เหมือนเขาได้รับเนี่ย หนึ่งถ้วยได้รับความรัก ได้รับพลังงานอะ เข้าใจไหม บางทีคุณไม่ได้ไปพยายามอะไรหรอก แต่เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานของความเป็นแม่ ความอ่อนโยน ความ ความอบอุ่น ความเป็นพ่อด้วยอะ บางคน Emperor ความเป็นพ่อ แล้วก็บางคนก็คือเขารักคุณไง เขาก็เลยไม่ไปไหน <laughs> เขารักคุณ เขาก็เลยไม่ไปไหน แล้วก็อาจจะมีบางคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ็ดถ้วยอะ ไพ่เจ็ดถ้วย บางคนอาจจะอยากได้อะไรบางอย่างจริงๆ อ่า มีบางคนแยกแยะเอาเนาะ อ่า มีบางคนที่อาจจะอยากได้อะไรบางอย่างจากคุณด้วย เออ แยกแยะเอา มีทั้งพลังงานดีและไม่ดี ไฮปิ้น ทำไมเขาถึงวุ่นวายวอแวกับคุณไม่เลิก อ่า บางคนคุณมีเสน่ห์เนาะ เขาก็เลยรู้สึกแบบว่าจินตนาการอะไรที่มันแบบว่าเพ้อฝันน่ะ เออ ว่าเขาจะสามารถครอบครองสิ่งนี้ได้อะไรประมาณเนี้ย เออ